กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของเสน่ห์สาวๆ BLACKPINK ละกันนะฮะ โดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า คิดว่าเสน่ห์ของแต่ละคนในวง BLACKPINK มีอะไรที่ทำให้เราหลงรักนะฮะ มีความรู้สึกกับสาวๆยังไงบ้างมาแชร์กันเถอะเจนนี่เราว่าหน้าตาเจนนี่เราชอบที่สุดใน BLACKPINK เลยมันมีออร่าเสน่ห์บางอย่างบนใบหน้าทำให้ดึงดูดเจนนี่เป็นคนที่สบตาแม้จะจากหน้าจอเราจะทำให้คนหลงไหลทุกครั้งเป็นคนที่สายตามีเสน่ห์พูดแล้วพูดอีกให้รู้ว่าชอบจริงๆชอบเวลาเจนนี่เล่นแอปสโนสวยอยู่แล้วยิ่งสวยเข้าไปอีก เจนนี่ไม่ว่าจะร้องหรือแรปก็ทำได้ดีไปหมดดีจริงๆแบบไม่ต้องอวยมีน้ำเสียงเท่ๆชิคๆมีสไตล์ทั้งสายตาการจิกกล้องนั่นอีกไม่ว่าแรปหรือร้องเราชอบเสียงเจนนี่หมดมันมีเสน่ห์มีเอกลักษณ์หลงไหลการแรปของเจนนี่มากๆแต่อย่างที่เจนนี่บอกว่าตัวเองทำได้ไม่สุดสักอย่างแล้วก็เผยความสามารถทั้งการแรปการร้องออกมาหมดแล้วเสน่ห์เลยคงที่ขณะที่คนอื่นๆเริ่มคุ้นเคยกับการเป็นไอดอลและพัฒนาเสน่ห์ตัวเองขึ้นเรื่อยๆจากที่เจนนี่เคยมีเสน่ห์และเท่ที่สุดในสายตาเราตอนนี้คนอื่นเริ่มเผยอาวุธลับทีละคนและแซงเจนนี่ขึ้นมาแล้ว แต่เชื่อว่าอย่างคงไม่ดองความสามารถของเจนนี่ไว้แบบนี้นานเจนนี่มีทุกอย่างครบอยู่แล้วตอนนี้แค่เฝ้ารอการกลับมาของเพลงใหม่และการแสดงแบบปังๆเรื่องนิสัยเจนนี่เพราะออกรายการไม่บ่อยเลยคิดได้แค่เจนนี่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงทำตามใจตัวเองเหมือนแมวเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อความคิดของตัวเองมีแนวโน้มเชื่อว่าตัวเองถูกเสมอและมักจะถูกจริงๆเจนนี่อาจจะไม่ใช่คนเงียบๆแต่เหมือนเป็นคนคิดมากกว่าพูดสังเกตจากสายตาเจนนี่ดูล่องลอยดูมันฝันออกแนวคิดเพ้อฝันแบบจินตนาการเรื่องราวในหัวและอาจเป็นคนประมวลผลช้าทำให้ดูมึนๆถึงเจนนี่จะทำหน้านิ่งๆเย็นชาประดุจน้ำแข็งแต่เรารู้ได้ว่าภายในจิตใจต้องประหม่าว้าวุ่นมากแน่ๆเจนนี่น่าจะหาทางหลีกหนีความประหม่าด้วยการคิดเรื่อยเปื่อยแทนแล้วสายตาก็จะเหม่อลอยนะฮะจีซูนี่คือมีใบหน้าที่สวยจริงๆสวยไม่จัดจ้านไม่เท่ไม่ชิคแต่สวยหวานๆสวยเบาๆแต่เป๊ะดูทีไรก็เพลินตาถึงแม้จะขัดกับนิสัยท่าทางโกโก้สำหรับจีซูเราชอบเวลาแต่งหน้าอ่อนๆมากกว่าเพราะทำให้เห็นความสวยจริงๆของจีซูและเห็นดวงตาแบบหมาน้อยน่ารัก บนเวทีเราว่าจีซูมีเสน่ห์มีคาริสม่าน้อยกว่าคนอื่นเพราะการเต้นที่แข็งๆไม่ผิวไหวดูตลกๆไม่เข้าที่เข้าทาง นึกถึงการเต้นของแรปมอนกับจิน BTS เลยแถมจิกกล้องไม่เป็นเหมือนน้องๆอาจเพราะพยายามเต้นอย่างหนักอยู่แต่จีซูไม่เคยหยุดฝึกฝนและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้เวลามองจีซูเต้นก็มองเป็นเต้นน่ารักน่ารักแทน เรื่องเสียงร้องไม่มีความรู้เรื่องนี้อาศัยฟังเอาคิดว่าจีซูเป็นเสียงพื้นของวงทำให้วงมีความสมดุลเพราะคนอื่นเสียงมีเอกลักษณ์ของตัวเองเกินไปเสียงจีซูทำให้เสียงอื่นอยู่ร่วมกันได้ไม่ไปคนละทิศคนละทางเหมือนร้องคนละเพลง จีซูเป็นคนฉลาดฉลาดในการพูด มีเซนส์วาไรตี้ดีมากๆ และเหมือนเป็นคนมีจิตใจดีเป็นพื้นฐาน มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ใครอยู่ด้วยก็สบายใจ นิสัยก็เหมือนนางเอกการ์ตูน ร่าเริง สดใส ตุ้มซ่าม โกโก้ฮาฮาตามภาษาพี่ใหญ่ คงจะมีแฟนเป็นคนที่เหมือนพระเอกการ์ตูนแน่ๆ จีซูมีมุมความเป็นสาวเท่ด้วย ถึงจะชอบแสดงด้านฮาๆออกมา แต่ยังเห็นความห้าวอยู่ในตัว โดยรวมแล้วนิสัยทุกอย่างของจีซูไม่ได้หวานเหมือนหน้าตาเลยนะฮะ โรเซ่นี่หน้าตาโรเซ่อยู่ในระดับที่สวยทั่วไป ไม่ถึงขั้นพิมพ์นิยม แต่โรเซ่หน้าตามีลูกเล่น เป็นคนที่แต่งหน้าสนุก เพราะแต่งให้เป็นแบบไหนก็ได้ แต่งให้เท่โรเซ่ก็เท่มาก แต่งให้หวานโรเซ่ก็หวานแหวว แต่งลุคนางฟ้าก็เหมือนนางฟ้ามาจุติ แต่งลุคตุ๊กตาก็กลายเป็นตุ๊กตา ไม่ว่าแต่งแบบไหนโรเซ่เกิดทุกลุค รูปร่างโรเซ่นี่น่าจะผอมที่สุดในวง หุ่นโรเซ่มีความเป็นผู้หญิงแรงมาก เอวบางมากๆ ร่างน้อยขาเรียวเล็กสวย ผอมแต่มีส่วนเว้าส่วนโค้ง ดูเป็นผู้หญิง ผอมแต่มีส่วนเว้าส่วนโค้ง ความสามารถโรเซ่ไม่ต้องพูดถึง เสียงดีมาก เป็นศิลปินเดี่ยวได้เลย แรปก็ได้ เต้นก็ดี กีตาร์ก็เลิศ เพียบพร้อมทุกอย่างเกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆ แต่โรเซ่มีข้อเสียตรงที่ขี้อาย มีใครสังเกตบ้างไหม บนเวทีทั้งที่มีครบทุกอย่าง เต้นก็ไม่น้อยหน้าลิซ่า แต่คือแสดงแสดงไปไม่แสดง charisma บนเวทีเท่าไหร่ เหมือนยังเก้อเขินไม่กล้าสบตาคนดู ตามความคิดเรา เวลาเขินหรือทำตัวไม่ถูกโรเซ่จะแสดงออกด้วยสีหน้านิ่งๆเวียงๆมือก็ต้องมีอะไรให้จับให้ทำและไม่สบตาคนที่ทำให้เขิน แต่โดยรวมรูปร่างหน้าตาความสามารถโรเซ่น่ามองอยู่แล้ว แต่คิดว่าโรเซ่ยังสามารถแสดงเสน่ห์ได้มากกว่านี้ ถึงตอนนั้นรับรองเจิดจรัสเป็นอีกหนึ่งแนวหน้าของวงการเลยนะฮะ ส่วนนิสัยโรเซ่ก็คือผู้หญิงนะฮะ โรเซ่เป็นไอคอนอารมณ์ของ BLACKPINK จริงๆ รู้สึกอะไรออกทางสีหน้าท่าทางมือเท้าไปหมด ส่วนใหญ่ก็เวลาเขินนั่นแหละอายม้วนตัวมือขาพันกันหมด และอารมณ์อ่อนไหวสุดๆ แต่ทุกๆอย่างที่แสดงออกมามันเป็นธรรมชาติ เป็นตัวของตัวเองฉบับโรเซ่ก็นะไอดอลต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองอย่างนี้แหละ ถึงจะเป็นที่ชื่นชอบ โรเซ่ยังดูเป็นคนจิตใจดีจากภายในอีกด้วย เพราะโรเซ่คิดอะไรก็แสดงออกมาทั้งหมด ด้วยท่าทางทุกๆอย่างที่แสดงออกจึงสื่อถึงจิตใจของโรเซ่ด้วย น้องลิซ่าคือตุ๊กตาที่มีชีวิตของพวกเรา รูปร่างหน้าตาใครๆก็ต้องพูดว่าเหมือนตุ๊กตา หน้ากลมๆ แก้มกลมๆ ตาโตๆ ยิ่งแต่งลุคตุ๊กตายิ่งกลายเป็นตุ๊กตาเดินได้ เป็นคนมีเอกลักษณ์ มีเสน่ห์ เราชอบหุ่นของลิซ่ามาก ถึงมันจะยาวเก้งก้างไปหน่อย แต่ชอบที่แขนขาตรงเหมือนตะเกียบ และแอบมีกล้ามเบาๆ ลำตัวบางๆ แต่ก็ไม่ดีตรงเวลาโชว์หน้าท้องซี่โครงจะโผล่แรงมาก แต่รวมๆชอบหุ่นแบบนี้ที่สุดแล้ว ตุ๊กตาแรง ช่วงนี้บนเวทีลิซ่ามีเสน่ห์สุดแล้วในสายตาเรา ไม่ว่าจะมีกล้องหรือไม่มีลิซ่าหว่านเสน่ห์เวลาเต้นตลอด ไม่รู้ฝึกวิทยายุทธมาจากไหน ตรงไหนมีกล้องลิซ่าก็ไม่พลาด สีหน้าเวลามองกล้องก็หลากหลายอารมณ์ เดี๋ยวน่ารักเดี๋ยวเท่ เดี๋ยวชิค มีความโป ลิซ่าเต้นสบายกว่าคนอื่นด้วย เต้นไหลลื่นเป็นธรรมชาติ ไม่มีความรู้สึกว่าพยายามเต้นอยู่ หรือเป็นเพราะสีหน้าเวลาเต้นก็ไม่รู้เหมือนกัน เสียงลิซ่านี่คงเป็นเสียงใสประจำวงสินะ มีใครให้ใสกว่านี้อีกไหม ชอบท่อนร้องมากนะฮะ เสียงแรปของลิซ่าก็คนละแนวกับเจนนี่ เจนนี่ให้อารมณ์จิกๆแรงๆ ของลิซ่าฟังแล้วให้อารมณ์กวนๆเกรียนๆความรู้สึกเวลาเราฟังนะ อันจริงๆคือชอบทั้งสองแหละ อยากเห็นความเกรียนของลิซ่าเหมือนเสียงแรป ช่วงนี้ภาพลักษณ์ทุกคนเป็นหญิงสาวดูแพง แต่ก็เลิศอยู่ ให้เดานิสัยลิซ่าก็ดูเป็นคนซนๆไปทางเกรียนนั่นแหละ แบบเด็กผู้ชายเลยไม่ใช่ห้าวแบบชายหนุ่ม ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคนอยู่ไม่นิ่งนะ แต่ดูเป็นคนแคร์สายตาแคร์คำพูดคนอื่นด้วย ถ้ามีอะไรกระทบจิตใจแป๊บๆจากสดใสเสียงดังกลายเป็นเงียบหงอยไปเลย เห็นได้ชัดเจนมาก ภายใต้ภาพลักษณ์ร่าเริงอาจจะคิดมากก็ได้ เป็นคนนึกถึงจิตใจคนอื่นมากด้วย คิดว่าลิซ่าวางตัวดีเลยล่ะ แต่แคร์สายตาคนอื่นมาก ยิ่งเวลานั่งดูการแสดงท่ามกลางไอดอลคงเหมือนมีแสงสปอตไลท์อยู่กับตัว และจะแสดงอาการลอกแลกขึ้นมาทันที แต่พอไม่มีสายตาไอดอลคนอื่น ก็กลับมาซนเป็นตัวเองเหมือนเดิม ความจริงใครๆก็เป็นนั่นแหละ แล้วแต่จะแสดงออกยังไง หวังว่าคงจะชินเร็วๆนะ ทั้งหมดนี้เพียงพอสำหรับการแต่งแล้วนะฮะ ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความคิดเห็นที่น่าสนใจนะฮะ ความคิดเห็นแรกละกันนะครับ BLACKPINK นี่มีเสน่ห์ทุกคนจริงๆ ผลัดกันเด่น เริ่มแรกลิซ่าจากคลิปเต้นเลย คนมาไดเต้นแบบ move ได้ ธรรมชาติ ลื่นไหลมาก แล้วมีเสน่ห์ดึงดูดแปลกๆ ดูคลิปซ้อมเต้นหลายรอบ พยายามโฟกัสคนรอบแต่ตาก็หลุดไปมองน้องทุกรอบ น้องเตนอีกคนจริงๆคลิปแรปเจนนี่มาก่อน แต่ตอนนั้นเราดู แล้วเป็นการแรปที่พยายามใส่ลูกเล่นมากเกินไป เลยยังไม่ค่อยถูกจริตเรา ต่อมา MV ออกกระแสเจนนี่มาเลย คนเปลี่ยนเมนกันวุ่นเลยทีนี้ เจนนี่มีเสน่ห์แบบ mean girl อ่ะ ดูแสบๆซ่าๆ มี charisma พอได้ออกวาไรตี้เท่านั้นกระแสความโก๊ะความธรรมชาติของจีซูก็มา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใครว่านางเรื่องเต้นเท่าไหร่แล้ว จะออกแนวขำมากกว่านะฮะ สาวๆมีเสน่ห์และมีของครบเครื่องจริงๆ เจนนี่บอกตามตรงว่าเจอตอนแรกไม่ค่อยถูกชะตา อาจเป็นเพราะว่าเจนนี่เวลาหน้านิ่งจะดูร้ายๆหยิ่งๆ แต่จริงๆแล้วไม่เลย เจนนี่เหมือน CL นะ สามารถทำได้ทุกอย่างร้องแรปเต้นและ charisma รุนแรงมากๆ โรเซ่คนนี้สะดุดในเรื่องหน้าตาเหมือนเจ้าของกระทู้ ถึงน้องจะดูไม่สะดุดตาเท่า member คนอื่น แต่สามารถแต่งได้สวยหลายรูปแบบ แล้วชอบเสียงน้องมาตั้งแต่ไป feat กับจียงแล้ว น้องเสียงดีมากและยังมีความสามารถเล่นกีตาร์อีก ลายเต้นก็สวย คือความสามารถล้วนๆจริงๆ จีซูสะดุดความสวยก่อนเลย สวยมากจริงๆ แต่เสียงและนิสัยช่างขัดกับหน้าตามากๆ จีซูเป็นคนมีน้ำเสียงที่แน่นมาก จะออกห้าวๆหน่อยเรื่องการเต้นถึงจะไม่เก่งเท่าน้องๆ แต่จีซูพยายามพัฒนาตัวเองเพื่อไม่ให้เป็นตัวถ่วงของวง การเต้นของจีซูจึงลื่นไหลไปกับ member ได้ดี ลิซ่านี่คือเด่นสุดๆ คือเรื่องเต้น น้องเต้นได้ลื่นและเป็นธรรมชาติที่สุด เสน่ห์การเต้นรุนแรงเหมือนน้องเต้นไม่มีผิด ไม่ต้องฝืนพยายามมาก เวลาดูน้องเต้นแล้วรู้สึกว่าน้องมีความสุขมาก เพราะสีหน้าออกมาหมดเลย ลิซ่าตามตั้งแต่หยางปล่อยคลิป Blue is Girl แล้ว ตอนนั้นจำได้ว่าดูแล้วชอบมาก พอรู้ว่าเป็นเด็กไทยนี่ยิ่งกรี๊ดหนักนะฮะ สรุปหลงรักสาวๆเพราะความสามารถจริงๆ ทุกคนสวยและมีของกันทุกคนนะฮะ ก็เป็นยังไงบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากพูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ